นะครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นแหละ อย่างไรก็ตามเนี่ย ทั้งหมดทั้งหมู่ทั้งมวลเนี่ย จุดบอดที่ผมเรียนย้ำของคณะรัฐประหารในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เพราะท้องถิ่น จุดแข็งที่พลเอกประยุทธ์ชนะการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาก็เพราะท้องถิ่น นั่นหมายความว่าท้องถิ่นจะเป็นปัจจัยสำคัญที่สุด ที่จะต้องกรองเสียงพื้นฐานให้ได้ ถ้ากรองเสียงได้เมื่อไหร่ ยืนยันฟันธงพลเอกประยุทธ์ยืนอยู่พรรคพลังประชารัฐไม่ต้องไปไหน ท้องถิ่นให้พรรคของคุณพีรพันธ์เป็นคนทำซึ่งนะ จับ พรรคเล็กมารวมที่พรรคคุณพีรพันธ์ เกมจะพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือพลิกจากโอกาสที่จะแพ้ กลายเป็นชนะ นั่นเอง สวัสดีครับพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว vihok news นะครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็เป็นเรื่องที่อาจารย์วันชัยสอนศิริฮะเป็นกูรูฮะเป็นสวเป็นนักกฎหมายมาวิเคราะห์เรื่องการเมืองว่าพรรคการเมืองตอนนี้พลเอกประวิตรประยุทธ์แตกกันแล้ววางมือได้แล้วไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะแล้วก็สู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กัน อาจารย์วันชัยสอนศิรินะฮะสวได้โพสต์ เฟซบุ๊ก ว่าแยกกันเดินแล้วรวมกันตีหรือรวมกันตีแล้วแยกกันเดิน นะฮะระบุข้อความสถานการณ์ทางการเมืองของผู้มีอำนาจเป็นการแยกกันเดินแล้วรวมกันตีหรือรวมกันตีแล้วแยกกันเดิน จะเป็นอย่างไรก็ไม่รู้แต่ที่แน่ๆ เป็นการแยกกันเดินแยกคนแยกพรรคในที่สุดก็ แยกอำนาจกันนะฮะ ทั้งหมดเป็นบทประวัติศาสตร์ทางการเมืองยุคทุกยุคทุกสมัยนะอาจารย์วันชัยระบุว่า อำนาจทำให้คนแตกกันแยกกันแม้จะรวมเป็นร่วมเป็นร่วมตายกันมานะครับ เมื่ออำนาจไม่ลงตัวก็ต้องแยกกันและผู้ที่ นะมีอำนาจแต่ละคน มีบริวารเครือในสังกัดของตนทั้งแนวคิดวิธีการเป้าหมายก็ไม่เหมือนกันการที่พี่น้องผู้มีอำนาจแยกกันเดินจึงเป็นเรื่องปกติ เพียงแต่ใครจะเล็กใครจะใหญ่กว่ากันเท่านั้น แต่ที่จะ เป็นพลังแข็งแกร่งเหมือนเดิมคงเป็นไปไม่ได้ วันชัยนะฮะระบุบอกว่ายิ่ง แยก ยิ่งเล็กไม่ว่าจะซีกใดซีกหนึ่งก็ต้องเล็กลงมาอย่างแน่นอนเพราะสสมาจากพรรคเดียวกันกลุ่มเดียวกันคงไม่เหมาะ จะดึงจากพรรคกลุ่มอื่นมาได้แน่เมื่อแยกกันแบบนี้แล้ว เชื่อ เหลือเกินว่า คงไปคนละทิศละทาง ไม่ใช่แนวทางทางการเมืองแบบเก่าที่ว่ามี นะครับคะแนนตุนอยู่ในกระเป๋าเอามาใช้เหมือนเดิมก็คงจะไม่ได้ อำนาจเปลี่ยนคนเปลี่ยนสถานการณ์เปลี่ยน ถ้ายังไม่ใช้ขออภัยถ้ายังใช้วิธีการแบบเดิมการเมืองแบบเกิดวิกฤตทั้งในสภานอกสภาคอยดูเถอะความชอบธรรมทางการเมืองจะ ถูกชูเป็นประเด็นใหญ่ หลังการเลือกตั้ง ถามว่าจะยุบสภากันเมื่อไหร่ ก็ขอบอกว่ายุบ ในวันนี้หรือยุบในเดือนมีนาคมหกหกก็มีค่าเท่ากัน เพราะมีเวลาแค่สามเดือนเท่านั้นอยู่ต่อไป จะทำให้ได้คะแนนมากขึ้นกว่านี้ไหมดูไปแล้วคงยาก ถ้าจะได้ก็คงได้มาจากได้มาแปดปีกว่าแล้ว นะครับ อาจารย์วันชัยยังบอกอีกว่าช่วง สองถึงสาม เดือนต่อนนี้ถือว่าเป็นความเสี่ยงทางการเมืองมากกว่า มีแค่เสนอตัวกับอาจพลาดได้สุ่มเสี่ยงกับช่วงปลายสมัยใกล้หมดอำนาจ เชื่อว่า จัดทัพเลือกตั้งเสร็จแล้วพร้อมแล้วมั่นใจว่าได้เปรียบทางการเมืองสู้เขาได้แน่ก็คงยุบสภาในช่วงนั้น ความจริงรู้จักพอรู้จัก ก่อสุขทุกสถาน เป็นคำสอนของอาจารย์โชคดี วัดไก่เตี้ย คำวิเคราะห์ของสววันชัยอาจารย์วันชัยผมจะเรียกอาจารย์วันชัยวันชัยเนี่ย จริงๆก็เจอกันสองสามครั้ง นะ ที่ผ่านมาอาจารย์วันชัยนะก็เคยวิเคราะห์นะ นะเรื่องว่าจะมีการรัฐประหาร นะอาจารย์วันชัยเคยวิเคราะห์ นะว่าพลเอกประยุทธ์จะไม่รอดแปดปีนะ คราวนี้อาจารย์วันชัยก็วิเคราะห์ว่า ถ้าพลเอกประยุทธ์ย้ายพรรคก็จะแตกกันเองจะทำให้สถานการณ์แย่ลงนะฮะ ครบรอบเดือนมีนาคมหกหกหรือจะยุบสภาวันนี้ผลออกมาก็มีค่าเท่ากันยังไงก็แพ้พลเอกประยุทธ์พอเถอะ พลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรกำลังแตกกัน นี่คือสิ่งที่อาจารย์วันชัยนะฮะได้ทำการวิเคราะห์อีกครั้งหนึ่งนะฮะ ในเชิงงานสังเคราะห์ ถ้ายุบสภาวันนี้ มันก็เป็นไปอย่างที่อาจารย์วันชัยบอกจริง เจ๊งแน่ ถ้าพลเอกประยุทธ์ ไปอยู่กับพรรคของคุณพีรพันธ์ซึ่งเป็นคนที่ดีเป็นพรรคที่ดี ซึ่งมาจากคนของประชาธิปัตย์ที่สอบตก มารวมกัน <laughs> นะฮะ นั่น และเป้าหมายของพรรคของคุณพีรพันธ์ต้องการสสเพียงยี่สิบห้าคน ยี่สิบห้า คนก็มีสิทธิ์ที่จะเสนอชื่อพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีแต่พลเอกประยุทธ์จะไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีเพราะมีเสียงข้างน้อยในสภาผู้แทนราษฎร นี่คงมีคำตอบว่าพรรคของของคุณพีรพันธ์ เป็นไปไม่ได้ หรือถ้าเป็นไปพลเอกประยุทธ์ก็จะไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีในสมัยต่อไป นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็ เป็นสิ่งที่ไม่ต้องจับตามองเพราะถ้ามาก็เจ๊งนะครับส่วนคุณพีรพันธ์ นะฮะก็พยายามเปิดหาตัวสสพรรคเพิ่มเติม นะฮะจริงๆวิธีการง่ายตาย นะอย่างที่ผมเรียนไปในคลิปที่แล้ว บอกว่าการที่พรรคคุณพีรพันธ์เนี่ยจะมีศักยภาพขึ้นมาก็แค่รวมพรรคเล็กมารวมกันก็สามารถที่จะมีเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรได้มีเสียง มากขึ้นนะ จากเป็นพรรคการเมืองที่ตั้งขึ้นมาใหม่ ไม่มีเสียงก็จับรวม สสก่อนหมดอายุนะพรรคคุณพีรพันธ์ก็จะมีศักยภาพขึ้นมา ในระยะสี่เดือนสุดท้าย หลังจากที่มีการปรับรัฐมนตรี นะครับนั่นคือสิ่งที่ควรทำนะ อาจารย์วันชัยประเมินว่ายุบสภา ปีหกหก ยุบสภาทันทีมีค่าเท่ากัน ก็ ที่ผ่านมาก็ยกเรื่องโหราสงราศาสตร์มานะวันนี้ไม่มีไม่ยก <laughs> นะ ที่ผ่านมาก็บอกว่าจะมีรัฐประหารซึ่ง มันก็ไม่มี ที่ผ่านมาก็บอกพลเอกประยุทธ์ไม่รอด พลเอกประยุทธ์ก็รอด <laughs> รอบนี้ ถ้าหุ้นส่วนแม่นยำในยุทธศาสตร์ ถามว่ารู้ไหม คนทั่วไปก็รู้ ว่าหนึ่งไปตั้งพรรคแยกแบบนี้มันเจ๊งแน่แตกกันเอง นะคนทั่วไปก็รู้รู้แน่ว่าถึงแม้ว่าผ่านเอเปกมาแล้วคะแนนนิยมควรจะดี มันเลือกตั้งมามันก็สู้เขาไม่ได้ เพราะไอ้สูตรหนึ่งร้อยมันก็ทำให้เกิดแลนด์สไลด์ นะครับตอนนี้ควรจะทำยังไงอ่ะเออ ต้องทำฐานพีระมิดผมก็ยืนยันเหมือนเดิมต้องทำฐานพีระมิดก็คือทำองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นให้เรียบร้อย บทบาทของกระทรวงมหาดไทยจะเป็นบทบาทที่สำคัญ ที่ต้องให้เวลาในการเข้ามาแก้ไขปัญหาแล้วมีศักยภาพ นักเลงทางการทหารมาลองแล้วที่จังหวัดเชียงใหม่ เชิญ ชัชวาลคงอุดมหรือชัดเตาปูนมานะ เชิญ ท่านพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดามาแต่ปรากฏว่าที่ฮือฮามากเนี่ย คนแห่ไปถ่ายรูป นะ กับคุณชัชวาลคงอุดมหรือชาติเตาปูนที่อายุแปดสิบปีแล้ว ซึ่งไอ้พวกองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นรู้จัก ชัดเตาปูนเมียงดีอ่ะ นะมันเป็นตำนานเนี่ยแห่ไปถ่ายรูปกัน มันคงเป็นคำตอบอะ ว่าหลักคิดนักเลงนำการทหารมันควรประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จ นะเมื่อได้ทดลองแล้วก็รู้ว่าไอ้สิ่งที่ผมเรียนไว้มันจริงหรือไม่ นะครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นแหละ อย่างไรก็ตามเนี่ย ทั้งหมดทั้งหมู่ทั้งมวลเนี่ย จุดบอดที่ผมเรียนย้ำของคณะรัฐประหารในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เพราะท้องถิ่น จุดแข็งที่พลเอกประยุทธ์ชนะการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาก็เพราะท้องถิ่น นั่นหมายความว่าท้องถิ่นจะเป็นปัจจัยสำคัญที่สุด ที่จะต้องกรองเสียงพื้นฐานให้ได้ ถ้ากรองเสียงได้เมื่อไหร่ ยืนยันฟันธงพลเอกประยุทธ์ยืนอยู่พรรคพลังประชารัฐไม่ต้องไปไหน ท้องถิ่นให้พรรคของคุณพีรพันธ์เป็นคนทำซึ่งนะ จับ พรรคเล็กมารวมด้วยพรรคคุณพีรพันธ์ เกมจะพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือพลิกจากโอกาสที่จะแพ้ กลายเป็นชนะ นั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เราเชื่อว่าคนไทยยังรักกัน แต่ด้วยสถานการณ์ต่างๆ มันทำให้อะไรเปลี่ยนไปก็ตาม แต่เรายังอยากเห็น รอยยิ้มของวันนั้น อีกครั้ง
ท้องถิ่นแหลมทองเหมือนทองของแม่ เกิดถิ่นเดียวกันแท้เหมือนแม่เดียวกันใช่ไหม
ยามฉันมองตาคุณ อบอุ่นดวงใจ เห็นสายเลือดไทยในสายตาบอกสายสัม
รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีขีดขั้น เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย ทะเลแสนงามในน้ำมีปลา พืชพันธุ์เดือนดาตาไรนารวงทองสวัย สินทรัพย์มีเกลื่อนกลนบรรพชนให้ไว้ เราลูกหลานไทยจงรวมใจรักษาให้มัน รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีขีดขั้น เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย
แหลมทองโสภา ด้วยบารมี ปกเกล้าเราไทยนี้ร่มเย็นเป็นสีผ่องใส
ใครคิดบังอาจหมิ่น ถิ่นทององค์ไทย เราพร้อมพลีใจป้องหมู่ไทยและองค์ราชัน
แหลมทองโสภาด้วยบารมี ปกเกล้าเราไทยนี้ร่มเย็นเป็นสีผ่องใส
ใครคิดบังอาจหมิ่นถิ่นทององค์ไทย เราพร้อมเพรีใจป้องหมู่ไทยและองค์ราชัน
รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหนก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีขีดขั้น เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย
รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีขีดขั้น เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีขีดขั้น เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย รักกันไว้เธอ เราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีขีดขั้น เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย